เบิ่งดอกใหญ่ส่ำใดจ้ะวะ มึงเนี่ยพี่น้องสองดอกนี่มึงเนี่ย เห็ดไข่เขียวอีกดอกจ้ะ ยายกะต่าใหญ่สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกันคือเก่าอยู่ป่าค่ายจังหวัดอุบลราชธานีพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็มาแต่บ่ทันได้แจ้งปานใดเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งสภาพป่าเอาได้ไต่ไฟพี่น้องเอ้ย ไปดูไปติดตามนำกันเบิ่งพี่น้องเฮาสิหมานบ่หมานจั่งใดมื้อนี้ ไปดูกันเลยจ้า เก็บดอกแรกแหกมามื้อเจ้าเบิ่งเห็ดไข่เขียวจ้ะ มื้อนี้พาพี่น้องมายามป่าแต่ดึกเด้อจ้ะ ตีห้า มื้อนี้ขอมาเป็นผีโพงมื้อหนึ่งเด้อพี่น้อง <laughs> แจ้งออกกันล่ะ มีจักดอกพี่น้อง มื้อวานนี่พี่น้องป่าเพิ่นมาเพิ่นก็ได้หลายเด้อจ้ะ แต่ละคนเต็มกระตากระบุงเมือซุคนเลย เห็ดกอ <laughs> กำลังได้ส่ำนี้พี่น้อง ดอกตุ่มๆยังย่างอยู่ตัวนี่ เฮ้ย ดอกตุ่มๆงามๆเนาะจ้ะ เพิ่นคือบ่เอาล่ะพี่น้อง ดอกเห็ดก็งามกระโดดเนาะพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ โอ้ย เห็ดกอ เห็ดกองามๆเลยจ้ะ ดอกเห็ดพี่น้อง เงาดอกพี่ พี่ดอกหนึ่งจ้ะ อุ้ยงามๆเลยจ้ะ ดอกนั้นเอาบ่ได้ละ อู้พี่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  เอาทั้งพี่จ้ะ บ่ทันคุณยายเพิ่น <laughs> มาหากระต่ายอย่างดีเด้อพี่น้อง แต่ว่าบ่ทันคุณยายเพิ่น <laughs> คุณยายสามสหายเพิ่นมาก่อน <laughs> จุบุจิบิอยู่ กำลังได้อ้อหนึ่ง <laughs> เฮ็ดอย่าห่างเลยจ้ะมื้อนี้ ดอกงามๆก็ยังมีอยู่ หมานนะจ้ะพี่น้อง เห็ดไข่สองดอก โอ้ยงามแฮงพี่น้อง มาแต่ดึกแล้วพี่น้องมื้อนี้มาแต่ดึกกว่า <laughs> เก็บเห็ดนำกันพี่น้องจ๋า หยังนี่ เห็ดขาวดินดอกงามๆจ้ะพี่น้อง ตอนเช้าตอนลงลงถึกแปวเพิ่นย่างก่อนพี่น้องเลยบ่ค่อยพ้อเห็ดปานใดห่างๆเห็ดขาวดินจ้ะ คิดฮอดเห็ดละโงกเด้พี่น้องเอ้ย ขาวดิน หมู่เดียวกันนี่ละ เห็ดไข่เขียวพี่น้อง คือเป็นจั่งซี้ งามๆเลย มาเอาพี่ดอกหนึ่ง เห็ดหลังแหล่อยู่นำกันพี่น้อง อุ้ยดอกใหญ่ดอกงามเลย หมู่เพิ่นอยู่ข้างโพน คนละข้าง อีกดอกหนึ่ง พอได้เก็บได้เล็มพอได้แกงล่ะพี่น้อง ห่างๆแล้วมื้อนี้ หรือว่าเห็ดนี่มันห่างญ้อนผีโพงบ่พี่น้อง ข้อยมาบ่ทันเพิ่น <laughs> เพิ่นเก็บไปก่อนบ่ เห็ดก็ได้แต่แม่นดอกน้อยดอกอันนี้เนาะ อันนี้หยังพี่น้องเพิ่นบ่กินบ่เพิ่นคือตีหลุมปางงางไว้ โอ้ย บ่ฮู้ของแซ่บบ่นี่ ของแซ่บตัวนี่บ่ฮู้จั่งใดเพิ่นบ่พ้อก็มีหลายอยู่เดะจ้ะ พอได้เก็บอยู่เดะ ออกใหม่ก็มีอยู่ ก็สิเอาได้บ่ดอกเห็ดนี่ มาอยู่ในรูคักรูแหน่แท้บัดนี้ อู้ขายาวยาวพี่น้อง แตกมุ่นเบิดโอ้ย ดอกเห็ดก็ได้ เพิ่น <laughs> มันปานน้ำปานยำไว้พี่น้องเอ้ย ออกเป็นแปลนจั่งซี้แหน่เนาะ <laughs> อยู่ในรูว่าซั่น อืม ได้แกงแล้วตัว เอ้ยมาเห็นแล้วจ้ะ อุ้ยพี่ดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ยมัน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 เด้อ พี่โอ้ยเบิ่งเครื่องเป็นเคียงเลย ดอกหนึ่ง สามดอก ออกเป็นแปลนจั่งซี้ยังไคแหน่เนาะจ้ะ ผลดอกหนึ่ง ออกนำกันไปเลยเด้นี่เห็ดนาแลนี่ กับเห็ดอันนั้น อิหยังก็พี่น้องเห็ดเผิ้ง โอ้ย ดอกเห็ดก็ได้ เดี๋ยวสิพาไปเอาดอกพี่ พู้นอยู่ทางในลึกๆพู้นพี่น้องเอ้ย อุ้ย เก็บหมู่เพิ่นไปว่าหั้นสามสี่ดอก งามๆเลยพี่น้อง โอ้ยสวยๆเลย งามเลยจ้ะ นี่ หาหมู่มันก่อนพุ่นหมู่เพิ่นอยู่พุ่นเห็นเห็ดดอกหนึ่งอยู่ข้างหลังพุ่นสิมีหมู่มันอยู่ดอกคือแต่ว่า <laughs> ข่อยเก็บมาเรื่อยๆพี่น้องเห็ดดอกเห็นก็บ่ได้ไปเอาเบิ่งแหน่ละดอกเห็ดพี่น้องเอ้ย มองได้เพิ่นบ่พอเนาะเพราะว่ามื้อนี้ผีโพงหลายพี่น้อง <laughs> ได้ซ้ำใดบุ ว่ามาแต่เด็กแน่ก็บ่ทันเพิ่นคือเก่า ย่างห้อยเก่าเพิ่นมันก็เลยบ่พอพี่น้อง เอา ไปลุ้นไปติดตามนำกัน มื้อนี้ เพิ่นบ่พอเนาะพี่น้องก็หลายอยู่เด้อล่ะพอได้เก็บอยู่เด้ นี่มาเบิ่งมีหยังอยู่ในนี้แน่ ดอกกำลังขึ้นก็มี นั่น ก็ได้หลายกันอยู่เต็มกระตากระบุงมื้อนี้คือสิบ่ออกมันเป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะแสดงว่าพี่น้องเพิ่นเก็บไปก่อนล่ะ พี่น้องดอกเห็ดทั้งนั้นเลย พี่ เอาทางใดก่อนดี เก็บตัวนี้ก่อนบ่ เอา เก็บรัวๆกันเลยจ้าพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเก็บเห็ดมาเด้อ มาแต่เช้าแต่เสี้ยวแน่มื้อนี้มื้อนั้นมาสวยๆกันยังได้อยู่มื้อนี้มาแต่เช้าสิบ่ได้แน่บ่ <laughs> โอ้ย เนาะ มาเบิ่งทางพี่พี่น้อง ดอกเห็ดตัวนี้ ทางพุ่นก็มี เก็บต่อไปพี่น้องเต็มมือบ่หันนี่ มาเบิ่งทางพี่ มีจักดอก นุ่มๆอยู่ จ้า อ้อมๆแอมๆกันอย่าบ่ต้องไปใส่ดอกหมู่เดียวกันนี่ล่ะเอ้ยเหลือเพิ่นเก็บก็ยังอันนี้อยู่เนาะพี่น้องนี่เก็บมาหลายมื้อแล้วแหม บ่แม่นห้าหกมื้อแล้วบ่ขย้อนมันออกให้เก็บต่อเนื่องเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมาก็ได้ซุคน เบิ่งแม่ละดอกเห็ด มันพันได้เบิ่งทางใต้ใบตองอยู่เด้พี่น้องมีอีกบ่ ดอกเห็ดงามๆเลย ตายพี่น้องเป็นขาวๆจะเห็นคือข่อยบ่ นั่นนั่นแม่นเบิดเลยพุ่นน่ะโอ้ยมาเก็บมาเก็บกันพี่น้องจ้า ฉันติล่ะว่าแต่มันบ่ออกหลาย <laughs> ว่าแต่พื้นเพิ่นบ่ออกเพิ่นออกโพดเนาะแต่ว่า <laughs> พี่น้องป่าเพิ่นก็หลายคือกันมาหากินพ้อกันพี่น้องเอ้ย วิถีอีสานบ้านเฮา หากินหาอยู่ตาม มีตามเกิดเนาะพี่น้องเนาะ พุ่นน่ะดอกเห็ดเอ้ย อ้าวเต็มมือแล้วล่ะพี่น้อง พุ่นน่ะว่าได้เบิดเด้นี่ ดอกเห็ด พะโล้พะง่าย คันบ่คนบ่เก็บคือสิบานเต็มป่าอยู่เนาะพี่น้อง ได้หาบเอาพุ่นแล้ว แต่ปานนี้คนเก็บก็ยังได้หาบอยู่ มึงเด้อมื้อนี้มาลุ้นมาติดตามนำกันยายกระต่ายใหญ่สิได้เต็มกระตาบ่พี่น้องเพราะว่ามื้อนี้ อันว่ามาแต่ดึกแน่เพราะว่าสิบ่ได้อยู่ บ่ได้ใช้เวลาอยู่ป่าโดนปานใดเนาะพี่น้องเนาะก็สิฟ้าวออกไปเฮ็ดภารกิจอยู่ทางบ้านเนาะ จ้ะ ดอกงามๆเลย พี่ แม่เฮ็ดบ่อยู่นี่ พี่ดอกเห็ดตัวกำลังขึ้นพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นก็สิออกอีกได้นี่ดอกตุ่มๆก็มีอยู่ คันบ่เคลียร์เนาะพี่น้องสนุกเอาสุดยอดแล้วจ้ะบ่ทันได้เก็บบ่ทันเบิดเด้พี่น้องนี่ยังเหลืออีกอยู่ ดอกงามๆเลย เห็ดออกใหม่ตัวพี่น้อง นี่ ดอกบานมัน ทั้งพี่ เป็นจังใดเอาใดบ่นี่สองดอกนี่ เกือบพี่น้องเอ้ยเกือบบ่มาพ้อ เกือบเน่าถิ่ม เฮ้ย น้อยๆนุ่มๆ มื้ออื่นก็ออกอีกนี่เนาะ สีปานใบตอง โอ้ย ดอกเห็ดเนาะ พี่ดอกหนึ่งจ้ะ โอ้ยเกือบเป็นเฒ่าพี่น้องเอ้ย เกือบบ่มาพ้อกัน เกือบไปแล้ว พี่ดอกหนึ่ง เบิ่งพี่น้อง อู้ บานแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย ข่อยได้เครื่องกะต่าใหญ่เด้พี่น้อง ดอกงามๆเลยพี่น้อง เห็ดหลังแหล่ ดอกตูมๆมันดอกเนาะ ก็งะแล้วล่ะ พี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ งามๆเลยเนี่ย สวยๆสวยๆดีตัวบ่เหยียบดอกนี่ กำลังมืนตาพ่นใบตอง เฮ้ยงามๆเลยพี่น้องดอก อีหน่อยก็แนมบ่เห็นเลยพี่น้องเอ้ยเก็บวงเพิ่นไปย่างอ้อมมายังพ้ออยู่น้องเพิ่นบ่กินดอกมันบ่จ้ะเพิ่นคือเอาถิ่มแบบนี้แหม เบิ่งแหน่ หรือเพิ่นเขี่ยถิ่มบ่ บ่ต้องไปไสละจ้ะพ้อเวิ้งมันล่ะเทิงเห็ด เผิ้งเทิงเห็ดหลังแหล่เทิงเห็ดหน้าแหล่พี่น้องพี่ดอกหนึ่ง มาเอา พี่น้องเพิ่นก็ย่างวนไปวนมาอยู่นำกันนี่ล่ะ สวนไปสวนมาอยู่ อีกดอก อีกสามดอกทั้งพี่ แต่สิบ่หมานหลายเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ในย่างนำฮอยเก่าเพิ่นเนาะ เฮ้ยเพิ่นมาพ้อของโตก็ได้เครื่องกะต่าแล้วเด้อไข่เขียว ดอกตูมๆก็มี พี่ พี่น้อง เอาดอกนี้ เบิ่งนำกัน ดอกเห็ดเลี้ยงสายลาย โอ้ยย่างขู่ปลาบ่เนาะพี่น้องเอ้ยข่อยหนักเกือบบูด <laughs> ดอกตูมๆ แต่มาไต่ไปแล้วล่ะมันหักเหลือเพิ่น งามๆเลย ข่อยเห็นแล้วพี่น้องดอกขาวๆเห็ดไข่ จุ่มๆดอกหนึ่ง พี่ โอ้ยงามๆเลยจ้ะพี่น้อง มามาเก็บกันเลย หมู่นี่ดอกเป็นใหญ่ๆเป็นเครื่องเป็นเค็งด้วยเนาะจ้ะ งามๆเลยดอกน้อยๆก็มี เห็ดไข่เขียวอีกดอกจ้ะ โอ้ยจูมจุบุจิบิงามๆเลยจ้ะ ยังดอกนี่เพิ่นเตะลมบ่พี่น้องเห็นหยังนำข่อยบ่เกิดมันข่อยย่างกายเบิ่งดอกใหญ่ส่ำใดจ้ะวะมึงเนี่ยพี่น้องสองดอกนี่มึงเนี่ยงามๆเลยจ้ะอุ้ยมาเก็บกันเลยจ้ะพี่น้องจ้ะหักเปาะเลยอุ้ยงามคักงามแน่พี่สองดอกจ้ะงามๆเลยเฮ็ดดอกงามๆก็ให้ข่อยชื่นชมโดนๆแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ว่าละตัวเกือบเอากระตาตั้งอีกแล้วพี่น้องพี่น้องป้าเพิ่นก็เก็บไปพุ่นน่ะเหยียบมุนไปกับปานน่ะพี่ดอกเห็ดเก็บไปจนแตกบ่ได้แล้วจ้ะพุ่นน่ะปานไก่เคียพี่น้องอีว่าละตัวข่อยสิย่างกายตาแนมเห็นแต่ดอกเห็นได้บัดอยู่ใกล้ๆกันนั่นจักเท่าใดดอกก็บ่เบิ่งเอาโอ้ยมันสิได้เห็ดบ่เนาะพี่น้องพุ่นพุ่นก็มีดอกงามๆเลยพี่น้องเจ้าว่ากระตาใหญ่ๆข่อยนี่สิเต็มบ่มื้อนี้สัตว์ป่าพี่น้องบ่ค่อยได้เห็นปานใดบ้านเฮาเห็ดผึ้งทหารตัวนี้พี่มาเอาพี่พี่น้องเห็นละดอกนึงอยู่น้ำเวิ้งนำกันนี่ละเห็ดก็ได้ออกสมกันอยู่เอาอีกจักดอกอยู่นี่มีบ่นอโอ้ยมีอยู่เด้อจ้ะพี่เกือบเฒ่าทิ่มแล้วเกือบบ่เห็นเด้นี่นั่นเหี่ยมือเบิดพี่น้องเอ้ยมุน <laughs> กำใส่มือไว้หลายดอกหลายมุนเบิดโอ้ยพุ่นดอกเห็ดพี่น้องเอ้ยงามเลยดอกนุ่มๆเลยจ้ะเห็นนำกันบ่นี่พี่ย่างใส่กระตาเฮาเก็บใส่มือหลายดอกหลายกะมุนเนาะพี่น้องเนาะดอกเริ่มเฒ่าแล้วพี่น้องแต่ว่าดอกหนุ่มก็สอนมาก็มีอยู่เด้มื้ออื่นมื้อฮื้อไปก็ยังสิได้เก็บอยู่เด้พี่น้องผู้ใดบ่ทันมาก็มาเบิ่งเด้อพี่เห็นบ่ดอกน้อยๆเพิ่นก็ยังซ้อนขึ้นมาอยู่อุ้ยดอกเห็ดพี่น้องเอ้ยหลายหลายพุ่นน่ะใต้ใบตองก็มีมาเก็บเห็ดนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยขออนุญาตวางก่อนพี่ดอกน้อยๆนุ่มๆเพิ่นขึ้นกันหลายพี่ก็มีดอกใหญ่ๆพี่น้องมาเอาดอกพี่โอ้ยดอกเห็ดพี่น้องเอ้ยตะมวนตะยินน้ำข่อยเนาะเบิ่งแน่ล่ะงามๆเลย แม่เพิ่นเหยียบไปบ่ เคลียร์ดอกพี่น้องกระรอกกระแตเจ้าป่าเพิ่นมาหากิน หมู่พวกเพิ่นบ่มีบ่ เฮ้ย เห็ด อย่าปากดังเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นสิฮู้ว่าเห็ดหลายพี่น้องเพิ่นหลายหลายมื้อนี้ <laughs> ปานเพิ่นบ่ฮู้เนาะ <laughs> เว้าแล้วก็ได้เจ้าของแฮ่งบอกเพิ่นดี <laughs> ย้านแต่เพิ่นบ่ฮู้ <laughs> มาเบิ่งเห็ดไข่เขียวนำกันพี่น้อง โอ้ย <laughs> ปิ่นละแงงแล้ว พุ่น มาเอาดอกนี้มาว่าแม่นเห็ดขาวดินล่ะพี่น้อง เล็มไปหม้องละดอกสองดอกเห็ดไข่ ส่วนมากเพิ่นก็สิเป็นแต่เห็ดหน้าแหล่เด้อพี่น้องเด้ออู้สองดอกพุ่นตัวจ้ะนี่ เห็ดอิหยังนี่ อุ้ย แม่นโอ้ยเห็ดขาวดินนั่นล่ะ พุ่นพ่อใหญ่เราได้เห็ด
เห็ดบดดิน
เบิดเห็ดในกระตาแล้วแม่ มันก็สิหล่นตาแล้วพี่น้องเอ้ย
ไม่น่าออกมาแล้วบ่ มันออกล่ามป่วงมันเหลือเขา
พูน เห็ดมันออกหลายเพิ่นว่าเห็ดมันออกลามกว้างเพิ่นว่าพุ่นทางพุ่น พ่อใหญ่ให้เราเก็บซะ เห็ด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 
มันต้องไปบอกเพื่อน มันในปุ๋ยอยู่ โอ้มีแต่เห็ด
อืม
ไปย่างกายมันสะ
แม่ใหญ่เราเก็บเห็ดจนล้นกระตาจนเมื่อแต่ดึกแล้ว พุ่นโอ้ยเห็ดออกหลายพี่น้องเอ้ย เห็ดมันสิเฒ่าเบิดแล้วพี่น้อง ขี้เถ้าดอกนี้คืองามแท้ พี่น้องเพิ่นเคลียร์ดอกอันนี้เพิ่นทิ่มแล้ว ตั้งแต่มันค่อยเหยียบตัวนี้ มีแต่เห็ดแนวเดียวนะพี่น้องเห็ดอื่นก็บ่ค่อยมีเหลือหลอดสายตาพี่น้องเพิ่น ดอกงามๆเลยจ้ะ จอดแวะเก็บเห็ดกอแดงข้างทางก่อนพี่น้อง <laughs> จึงค่อยไปเอาดอกนั้น <laughs> บัดนี้มาตีรถเอาดอกนี้ต่อ ตีรถขึ้นมาเอาดอกนี้ต่อพี่น้องงามๆเลยจ้ะดอกใหญ่ๆเบิ่งเครื่องเบิ่งเคียงแม่ แดดออกแล้วเพิ่นก็ดับแสงตัวพี่น้องบัดนี้เห็นหุ่งดีปานหยังเก็บเห็ดนี่ โอ้ยงามๆเลยพี่น้องเก็บไปเก็บมาเต็มกระตาหมอกหลอกอุ้ยเห็ดเผิงเขา แม่นบ่ ดอกหนึ่งหน่อยๆหมานหมานหมานหานเก็บเอาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ พี่น้องป่าเพิ่น พี่น้องเอ้ยเห็ดออกจนเฒ่าคนได้หลายก็บ่เห็นแน่เนาะ เจ้าของป่าเพิ่นเมื่อแล้วขี่จักรยานเมื่อแล้วพี่น้องเพิ่นว่าได้เห็ดหลายจนเห็ดเหี่ยกะตาแล้วว่าซั่น เห็ดเผิ่งหยังเนาะพี่น้องนี่ โอ้ยเห็ดเผิ่งแหย่ ดอกหลังปานเห็ดผีเบื่อ โอ้ย หักจ่อย โอ้ยพ่อใหญ่ว่าพอเห็ดหลังแหลเป็นเพิงอยู่แล้ววะ เก็บทางนี้ก่อนสิไปหยาดเราอยู่ เอ้ยมีแต่เห็ดแล้ววะ เป็นเพิงๆอยู่พุ่นน่ะ เก็บเอาพ่อใหญ่ พุ่นน่ะ มาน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  หล่นตาหล่นบุงเว้ยมีแห้งใจอยู่เขามาว่าแต่สิบ่ได้เฮ็ดเป็นพี่โพงมือหนึ่งก็ได้ เก็บบ่เซาก็สิเต็มตาเองเด้เนาะพี่น้องเนาะพุ่นน่ะ ดอกนี้งามๆเลยจ้ะ คนไปหาเห็ดหลายๆก็ได้เต็มตาคือเก่าล่ะพี่น้องคนหมานเนาะ มื้อนี้มาเป็นผีโพงเด้อพี่น้องเด้อแดดแย่ตากระดับแสงบัดนี้ได้เฮ็ดเต็มตาเต็มบุงก็สิเมื่อบานเมื่อซองแล้วเด้พี่น้องหลักๆแล้วก็สิเป็นเห็ดนางแหล่เด้อจ้ะเฮาได้มื้อนี้แล้วก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่ยังให้กำลังแรงใจกันอยู่เนาะจ้ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เนาะจ้ะเนาะสำหรับมื้อนี้ยายกระต่ายใหญ่ขอตัวไปล้างเห็ดก่อนเด้อพี่น้องไปแกงแซ่บๆฮ้อนๆกินจักบาทก่อนไปสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ ไปแล้วจ้า